พสกนิกรทุกหมู่เหล่านะครับในภาคอีสานพร้อมใจกันประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม กล่าวถวายราชสดุดี และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ครับ
ทางด้านจังหวัดเลยค่ะ จัดพิธีขึ้นที่หอประชุมยอดภู วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่างร่วมพิธีด้วยความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ